ให้ตายสิรู้สึกเหมือนตัวเองถูกเข้าไปพัวพันกับปัญหาอีกแล้วสินะแต่จะว่าไปสถานที่ที่เจ้บอกมา น่าจะเป็นที่นี่แหละ ให้ตายสิพอมองสถานที่แบบนี้ทีไรก็นึกถึงเรื่องราวในอดีตทุกทีเลยแฮะ
เฮ้ยเฮ้ยนะโทษโฮกิ ริทสึตื่นได้แล้วตื่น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 ได้แล้ว
โอ้ยหนวกหูชะมัดเลย มาปลุกอะไรเอาเวลาป่านนี้เนี่ย มีอะไรก็ว่ามา คุณตำรวจ มันเสียเวลานอนผมนะ รู้ไหม
มีคนมาประกันตัวได้นะออกไปได้แล้ว เราจะคุกนี้บ้างแล้วไม่ใช่หรือไงล่ะฮะ
แกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวะเนี่ย
ไม่ต้องอยากรู้เลยขนาดนั้นหรอกเอาว่ารีบออกมาได้ละ
เฮ้ย เอาจริงดิ
พูดมากกว่านายอ่ะเดี๋ยวก็ปล่อยไว้อยู่ในคุกเลยไปได้แล้ว
เอาผิดเฉย แล้วสรุปนายเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่า ไว้เจอกันใหม่ละกันนะ ถึงแม้มันจะเป็นช่วงเวลา3 ปีที่นานมากก็ตามเถอะ อยู่ในนั้นเหมือนอยู่ในคุกเลยแฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ มันก็คุกนี่ รู้สึกไม่ค่อยดีเลยแฮะ จิตสังหารที่คุ้นเคยนี่มันอะไรกันเนี่ย คงไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดหรอกนะ
เอาละเป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันนานเลยนะไอ้หนุ่ม
กล่าวไว้แล้วเชียว คนที่ประกันตัวผมคือลุงสินะ
ใช่แล้วล่ะ แต่ก็เป็นเพราะแม่ของเองด้วยแหละนะลุงถึงกับต้องมาประกันตัวเองออกมา
อย่ามาโกหกหน่อยเลยนะ ผมรู้นะ เห็นมันบอกนะ เพราะปกติถ้าลุงมามันมีเรื่องดีเกิดกับผมด้วยเหรอ
เอาละเอาละเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าที่ลุงต้องมาประกันตัวเองถึงที่เพราะลุงจะเชิญเองไปที่โรงแรม
แล้วถ้าผมไม่ไปล่ะ
บางทีที่นั่นอาจจะมีวิธีรักษาโรคประสาทหลอนของเองก็ได้นะถ้าเองลองไปที่นั่นดูก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่
เอ้ย นี่คิดจะล่อฉันงั้นเหรอ ก็บอกหลายรอบแล้วไงว่าอย่ามายุ่งนะ เอาเถอะ อ่ะก็ได้ ไปก็ได้ คิดว่าผมจะยอมไปเหรอ
โทษทีนะนี่ไม่ใช่คำขอ รู้สึกว่าฉากนี้ดูคุ้นๆจังแฮะแต่ก็ช่างมันเถอะ